สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Yaris 1.2 TRD ปี 2015 สีขาว คันนี้มีสเกิร์ตรอบคัน ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟท้ายฮาโลเจน ด้านล่างเป็นไฟทับทิมคู่ และมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุด ส่วนด้านบนเป็นสปอยเลอร์ ล้อแม็กขอบ 15 ด้านในที่ปรับกระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัย 3 ก้านเดิมจากโรงงาน หน้าจอระบบ Android Touchscreen ระบบเกียร์ออโต้ เบาะเป็นหนังสีดำ คันนี้ราคาอยู่ที่ 349,000 บาท ถ้าท่านใดสนใจติดต่อไลน์ด้านล่างได้เลยครับ